ยูฮู สวัสดีค่ะ มีใครอยู่บ้างไหมคะ คนเก๋ๆเขาก็ชื่อวรนุชกันทั้งนั้นแหละ มันจะเปรี้ยวสักแค่ไหน
เอ้ยไม่มีอะไรเปรี้ยวไปกว่าหนูแล้วค่ะ
เวลาเลิกกับใครแล้วพอเราทำใจไม่ได้อะการก็จะใช้วิธีเดียวกัน เราจะไม่ไปแก้แค้นเขาหรือว่าไม่แบบไปประชดประชันกับเขาแล้วหนูสด
ถามอย่างหนึ่ง มีเนื้อปะ ล้อมโต๊ะโบ๊ะบ๊ะ อียะ คนเก๋ๆอ่ะเขาก็ชื่อวรนุชกันทั้งนั้นแหละ เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะพอหอมปากหอมคอกันแล้วนะคะสวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะดินสอสีนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะวันนี้นะคะเราก็มีรายการใหม่ซึ่งนั่นก็คือรายการล้อมโต๊ะโบ๊ะบ๊ะ นะคะก็เมื่อสักครู่ที่เราได้ทำการแสดงละครไปนะคะวันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษที่รู้สึกว่า Exclusive มากๆนะคะรายการนี้เนี่ยจะเป็นรายการที่จะพาทุกคนไปสนุกแล้วก็คลายเครียดไปด้วยกันกับเรานะคะเราก็จะพาแขกรับเชิญใดๆแต่ละคนเข้ามานะคะมาร่วมพูดคุยสร้างความสนุกให้กับคนดูเวลาเราอีทข้าวหรือว่าทำอะไรใดๆต่างๆนะคะ เรามาเจอแขกรับเชิญสุดพิเศษของเรากันเลยดีกว่านะคะน้องกานต์ชนนิกานต์ สุพิทยาภรณ์ของเราค่ะ
อ่ะเดี๋ยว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 จะบอกว่าของจริงเนี่ยมันเป็นแบบนี้ค่ะห้าสี่สามสองหนึ่ง ยูฮู สวัสดีค่ะ มีใครอยู่บ้างไหมคะ คนเก๋ๆเขาก็ชื่อวรนุชกันทั้งนั้นแหละ มันเป็นแบบนี้ค่ะของจริง
อ่า
สวัสดีค่ะ
เอาละเชิญนั่งกันก่อนนะคะหลังจากที่เดินมาเนิ่นนานนะคะห้าเก้า มาอยากจะถามว่าเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ละครของเราค่อนข้างที่จะเป็นกระแสโด่งดังในโลกโซเชียลมีเดียแล้วก็กลัวทุเรียนไหมถามจริงๆ
เมื่อวานเลยไปเดินเยาวราชมาถ่ายรูปคู่ทุเรียน แล้วก็แบบพี่กระเทยทุกคนคะหรือว่าพ่อแม่พี่น้องอย่าเพิ่งซื้อเปลือกทุเรียนมาส่งนะคะ
อ่าฮะ
เพราะว่ารู้สึกว่าหมั่นไส้ตัวเองเหลือเกินในรายการในในละคร
อ่า
ติดละติด
ติด เราจะบอกว่าน้องกานต์อ่ะพลิกบทบาทได้ดีมากๆเพราะว่าตัวตนของน้องอ่ะเป็นคนที่เรียบร้อยเป็นคนที่แบบพูดน้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ต่อยหนัก อ่า
ช็อต
อ่า
ก็สาวเหนือเนาะ
อ่าเออโซซีกับน้องกานต์เนี่ยเป็นคนเหนือเป็นสาวเหนือเราค่อนข้างที่จะคุยกันแบบว่าศัพท์เมืองเล็กน้อยถึงปานกลาง
เป็นเจ้า เลยแหละ กระปูมากเลยนะตรงนี้
สาบน้ำพริกน้ำปูเพราะว่าทีมงานก็เหนือหมดนะคะที่นั่งอยู่ตรงนี้
งงมากทำไมกรุงเทพไงให้เหมือนอยู่เชียงใหม่
ถูก
ถูกแล้วช็อตอะไรเนี่ย
ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะคะ ถ้ามันไม่ลื่นไหลก็รู้สึกว่ามันเป็นรายการแรกครั้งแรก ที่แรกคนไทยคนแรกเหมือนกันที่มานั่งทำนะอยู่ตรงนี้นะคะอ่ะเราเข้าสคริปต์กันเลยดีกว่าเพราะว่าทีมงานค่อนข้างจะเครียดแล้วเพราะว่าเดี๋ยวตัดต่อเยอะอ่ะเป็นยังไงกันบ้างคะ
ดีใจมากค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่เปิดใจให้ตัวละครวรนุชของเราแล้วก็แบบไม่ได้มองว่าเอา
อืม อือหือ
beauty privilege หรือ beauty standard ของนางงามมาวัดว่าแบบว่าเออไม่สวยอ้วนหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าทุกคนเปิดใจว่ามันตลกดี
อ่า
แล้วก็แบบเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อือหือ
เหมือนเวลาดูเราเราก็เหมือนย้อนเข้าไปในยุค แปดสิบ เก้าสิบอะไรอย่างเงี้ยก็แบบขอบคุณมากจริงๆค่ะทุกคนที่แบบเปิดใจให้กับวรนุชนะคะ
อ่าฮะ ยากไหม
โอ้ยากมากยากมากเพราะว่ามันต้องพลิกบทบาทเยอะอะแล้วก็แบบต้องไปฝึกเสียงใหม่เพราะว่าเราเป็นคนเสียงทุ้ม
อ่าฮะ
แล้วผู้กำกับก็อยากให้เราแบบค่อนข้างมีความวีดวายอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไปฝึกกรี๊ดเพราะไม่ค่อยไม่เคยกรี๊ดเลย
อือหือ
แล้วเราก็เป็นนักแสดงคนเดียวแหละที่ไม่เคยแสดงเรื่องไหนมาก่อนเลย
อ
แบบคนอื่นเขายังไม่มีพอมีผลงานในช่องมาบ้างอะไรเงี้ยก็ทำให้เรายิ่งกดดันว่าเรากลัวเป็นตัวถ่วงเขา
ืม อือหือ แต่รู้สึกว่าทำได้ดีนะทำได้ดีมากๆเอารออะไรคะตบมือค่ะเอามาค่ะเราคุยกันแบบหอมปากหอมคอแล้วเดี๋ยววันนี้เราเข้าสู่ช่วงแรกกันเลยดีกว่ามาค่ะเข้าสู่ช่วงแรกของเรานะคะมอยสนั่นลั่นโตช่วงมอยสนั่นลั่นโตช่วงแรกของเราเนี่ยจะเป็นการเมาส์มอยว่าอ่ะช่วงที่ผ่านมาสามวันเจ็ดวันหรือว่าเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่แล้วเนี่ยน้องการเคยเจออะไรมาบ้างหรือว่าได้เจอประสบการณ์อะไรที่มันตลกตลกขบขันแล้วก็อยากเล่าสู่กันฟังบ้าง
อืม ก็คือแบบเร็วๆนี้เลยอะจำไม่ได้ว่าวันไหนนะแต่ว่าแบบเป็นเรื่องพีคมากที่สุดในชีวิตคือไม่เคยเจอเรื่องอะไรอย่างนี้มาก่อนเลยเพราะว่าบ้านเราอะอยู่ไกลอยู่บางนาแล้วเวลาเดินทางเข้ามาในเมืองหรือว่ามาทำงานอะไรเงี้ยเราต้องใช้
อือฮึ อ่า
transportation เยอะมากแบบพวกขนส่งต่างๆแบบวิน
อือฮึ
Grab Car หรือว่าแบบอะไรอะ บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที อะไรเงี้ยเยอะมากเราลองหมดแล้วอะไรเงี้ยแล้ววันนั้นอะเราเลือกวินเพราะรถมันติดมาก
อือฮึ
แล้วปรากฏว่าพอเลือกวินปุ๊บเนี่ยพี่วินคือโหดมาก คือเขาก็จอดรถ ตอนแรกอะรีบมากก่อนรีบมากแล้วก็คิดว่าวินมันเร็วสุดใช่ปะปรากฏมาถึงปุ๊บแอดวินไฟฟ้า
อือฮึ
เราเรียกจากไหนเรียกจากบางนา ไปไกลมาก แล้วแบบมาแบบแอดเราก็แบบวินคิดถูกหรือคิดผิดวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ช็อตที่สองคือเขาแวะบ่อยมากเพราะเขาต้องเติมไฟฟ้า
ทำไมอ่ะ
มันน่าจะแบบแบตหมดไวหรืออะไรหรือว่าเขาอาจจะแบบไม่ได้เติมมาเออเขาจอดครั้งแรกเราก็แบบเอาละมันจะไม่ทันเวลาแล้วเพราะว่ามันใกล้จะถึงเวลานัดแต่งหน้าแล้วอะไรเงี้ย
แบตเสื่อมหรือเปล่า อือฮึ
เสร็จปุ๊บเขาก็ขับไปต่อสักพักสักพักนึงจอดอีกละเราก็งงว่าจอดทำไมวะแล้วเขาก็บอกว่าแป๊บนึงครับผมเกิดขี้ครับพี่
อ่าฮะ <laughs> อ้ายไปเป็นนะคะผมปวดขี้
แล้วเราก็แบบฮะแล้วพี่จะไปขี้ตรงไหนคะเพราะว่าตรงนี้มันคือข้างทางเรามันมีห้องน้ำ อ๋อข้างทางนี่แหละครับแล้วคือข้างทางเป็นแบบกำแพงอะแล้วก็แบบเป็นถนนสัญจรเพราะว่าเป็นถนนใหญ่ แล้วเฮ้ยพี่เขาจะไปขี้ตรงไหนวะแรงมากเราก็แบบเอาละโทรศัพท์โทรหาช่างแต่งหน้าก่อนเลยว่าเจ๊อยู่กับหนูกันนะหนูกลัวเขามากว่าเขาจะหายไปหรือว่าหนูเรียกคันใหม่ดีปรึกษาช่างแต่งหน้าไงว่าไม่ได้ละไปขี้เลยเหรอโหดมากอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่า เขาคงได้ยินว่าเราแบบโทรคุยกับพี่ช่างแต่งหน้าว่าเจ๊หนูไปสายมากเลยนะแบบเขาจะไปเข้าเขาจะไปขี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าเรารีบเรารีบ อ่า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 
แล้วเสร็จปุ๊บว่าเขาก็เลยเหมือนแบบเดินกลับมาแล้วเขาบอกว่าเออไม่เป็นไรครับผมฉี่ไปละฉี่ก็พอครับแล้วก็กลับมาขับคันนั้นไปส่งหนูที่งานจนได้
อ่าคือเหมือน feel เขากลืนลงไปละ
เออก็แบบ
กลืนกลืน
แป๊บนึงเดี๋ยวค่อยอือแล้วกัน
อ่า
แต่หนูว่าเอาจริงๆแค่ฉี่มันก็เกินพอละเพราะว่ามันเป็นกำแพงคนอื่นบ้างที่อื่น
มันไม่ได้อ่ะเอามาได้ข่าวเรื่องจากทีมงานว่าเรื่องซ้อมลีดมันเป็นยังไงพูดสิ
คือจริงๆยังไม่เคยเปิดเผยที่ไหนน่าจะเปิดเผยแบบแค่แบบกลุ่มเพื่อนเฉยๆแต่ว่าน่าจะยังไม่เคย
อ่านิดนิดหน่อยหน่อย
official เพราะว่าอายมากคือแบบตอนนั้นอะซ้อม lead อยู่แล้วก็เราอะเป็นคนสั่งท่า
อือหือ
lead ใช่ไหมแล้ว lead เภสัชอะมันจะเป็น
อืม
lead แบบเงียบๆถ้าขึ้นมือจะเป็น lead เงียบๆถ้าไม่รู้ก็ไปดูใน TikTok ได้นะคะแบบ สองจุดสี่ ล้านวิวไปดูได้
ว้าว ว้าว
ขิงขิงขิงแล้วแบบว่าถ้าสั่งขึ้นมือ lead เราก็จะ exclusive เพราะว่าเราต้องแอนเยอะ แอนเยอะมากแล้วก็มีท่าที่แบบต้องแบบกดตัวเยอะ
อ่าฮะ
แต่ประเด็นคือวันนั้นอะเราน่าจะไปกินอะไรไม่รู้ผิดสำแดงมาแล้วก็แบบเราปวดท้องมากเลยแต่ว่าเวลาเป็น
อืม
lead อะเจถ้าเราจะขอตัวไปเข้าห้องน้ำทีอะเพื่อนทางแก๊งก็ต้องรอไงมันต้อง lead พร้อมกันใช่ปะ
อือหือ อือหือ
เราก็เลยเอ้ย ซ้อมให้มันเสร็จดีกว่าแล้วเราค่อยไปเข้าห้องน้ำทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วปรากฏว่าพอเราไม่ยอมไปเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ยพอมันถึงท่าไคลแม็กซ์แอนเสร็จละเอาละ
อ่าฮะ อือหือ
แปะ
ถามขอถามอย่างหนึ่ง
หนูตด
มีเนื้อปะ
ไม่ หนูรู้ตัวเองว่าตดแล้วมันมีเสียงแต่ว่าโชคดีมันไม่มีกลิ่นแล้วก็ไม่ไม่มีเนื้อมันแค่
อ่ามันยังเป็นหัวหัวมันอยู่
มันยังแบบยังไม่ถึงขั้นแบบท้องเสียก็คือหยุดหลีดเลยแล้วก็แบบขอโทษนะคะทุกคนขอโทษค่ะหนูตดเองค่ะอย่างนี้ใช่แล้วทีเนี้ยเพื่อนทุกคนก็บอกว่าการจะบอกทำไมไม่มีใครรู้
ประเด็นก็คือเราได้ยินเสียงตัวเองแต่ว่าคนรอบข้างอ่ะไม่ได้ยิน
เออเขาอาจจะได้ยินแต่เขาก็ไม่คิดว่ามันเป็นใครเพราะว่ามีหลายคนแล้วเราอ่ะเป็นพวกแบบทำอะไรผิดแล้วรีบขอโทษอ่ะเป็นคนแบบคือประกาศตัวทันทีว่าแบบขอโทษค่ะหนูตดอะไรอย่างเงี้ยแล้วดูขอไปห้องน้ำแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็น ถ้าเป็นเราอ่ะ ตดเหรอ <laughs> ตดใช่ไหม ทั้งที่เป็นเราโบยเน้นโบย
เรื่องมันก็เงียบไปไม่ค่อยมีใครกล้าเล่าเพราะเขาคิดว่าเราอายจริงอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็น
อ่า
ถูกแล้วนะที่ต้องขอโทษเลย
สองเรื่องที่เล่าวันนี้มันก็ขี้ๆตดๆทั้งนั้นเลยนะกาย
ไม่แต่ว่าเรื่องที่สองมันเกิดขึ้นกับตัวเองไงมันเป็นเรื่องน่าอายของเราเองอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจผิวปะ
มาเอาละค่ะเราก็สนุกแล้วก็ตลกกันมาพอสมควรแล้วนะคะซึ่งเราตลกกันเองอย่างสำคัญ
อายด้วยค่ะ อายด้วยครับผมตอนนี้อายด้วย
<laughs> มาเรามาสู่ช่วงที่สองกันนะคะถามแหลกแหกกลางโต๊ะ ช่วงถามแหลกแหกกลางโต๊ะ ซึ่งช่วงนี้จะเป็นการตอบคำถามอ่ะเท่าที่เราทราบกันมาเนี่ยน้องการค่อนข้างที่จะตอบคำถามได้ดีเลยทีเดียวในการประกวดรอบการประกวดต่างๆนะคะแต่แล้ววันนี้เราจะให้น้องใช้สมองอีกรอบหนึ่ง
จบละ
ตอนประกวดมีเวลาให้สามสิบวิใช่ไหม
อืมอืม
ใช้สมองว่าหนักแล้วยากไหม
อืมยากมากตอบคำถามยากมาก
เรามี challenge ยากกว่าใช้สมองเยอะกว่า
จบละแล้วงานเย็นเนี่ยตอนนี้เบอร์แล้วตอนนี้
เราให้แค่สามวิเท่านั้น ถ้าสมมุติว่าตอบไม่ทันภายในสามวิเรามีบทลงโทษบทลงโทษของเราก็คือบีบมะนาวเข้าปากค่ะ
ได้ได้ก็แค่มะนาวเองมันจะเปรี้ยวสักแค่ไหน
อ่ะ บอก เอ้ยไม่มีอะไรเปรี้ยวไปกว่าหนูแล้วค่ะเอ
เออก็เรามันเปิดการ์ดอะ
อ เออ ขอบอกคำถามค่ะ เริ่มนะ
หนูแอบเห็นแล้วเนี่ยต้องเก็บดีๆเออใช่
อ่ะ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 เออเออโอ้โห เอามาเริ่มเลยข้อที่หนึ่งนะคะหล่อรวย หนึ่ง
รวยเพราะว่าทำหน้าได้เอาเงินไปทำหน้าได้
เออละครซีรีส์
ละครเพราะตอนนี้แสดงละครอยู่ครับผม
เออจูบกอด
ก่อนละกันต้องการความอบอุ่น
แป้งลิปสติก หนึ่ง
ลิปสติกเพราะวันนี้เราปากไม่แดงไม่มีแรงเดิน
เออเขามีมีคำสร้อยมีแบบความหมายของการตอบคำถามนี้ให้ตลอดเลยเนาะ ของหวานของคาวหนึ่งสอง
ของหวาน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 เพราะว่าเป็นคนกินไม่กินหวานสันดานไพร่ต้องกินหวาน
แล้วเห็นปะกลับไปกอช็อตที่สันดานไพร่อะ สันดานไพร่หันมาตรงนี้
กินไม่กินหวานสันดานไพร่กินไม่กินหวานสันดานไพร่กินไม่กินหวานสันดาน
อามาต่อข้อที่เจ็ด
ไม่ของละค
หญิงวรนุชการนางสาวไทย
ฮะ
หนึ่งสอง
วรนุชเพราะวรนุชเพราะว่าตอนนี้ต้องโปรโมทละครเพราะว่าละครกำลังออนอยู่อย่าลืมดูได้นะคะทางช่องสามค่ะสองทุ่มยี่สิบนะคะเป็นต้นไป
ไม่มีอะไรทำเขาได้เลยอะ พี่ทีมงานถือมะนาวรอจนแห้งแล้วเนี่ยตอนเนี้ย เอามาต่อไปนางงามนักแสดงหนึ่งสองสามกินค่ะไม่ทันค่ะไม่ทันค่ะ
นักแสดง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 
ไม่ทันค่ะไม่ทันค่ะ
ขี้โกง
อ่ะให้เราตอบก่อนนางงามหรือนักแสดง
นักแสดงไงจริงๆตอบทันนะไม่มีคนนี้เลยอ่ะไม่มีคนแบบว่า
ไม่ทัน
โกงพิธีกรโกงนะเวลาเร็วเกินวินาที
ไม่ทันค่ะ ไม่ทันค่ะอาเชิญค่ะหนึ่งเอามา เอานะคะเราเริ่มเลยนะคะ หนึ่งสองสาม ทีมงาน
ก็ชิวๆป่ะ
เออ
แต่ในใจก็คือแบบ อย่างเงี้ย
โอเคมา เตรียมให้ดีนะคะ ห้าสี่สามสองหนึ่งพ่อเอ็ดแม่ปุ้ยหนึ่งสองสาม
ขอบลงโทษมาเลยบทลงโทษมาเลยเพราะว่า เราต้องเก็บไปทั้งสองคนขาดใครไปไม่ได้น้ำและไฟต้องอยู่คู่กันหยินหยางเราขาดใครไม่ได้
ถือว่าอยู่เป็น มาค่ะกินอีกแล้วนะ อ่านิดเดียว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  ไหนบอกว่าไม่ได้ใช้ได้ใช้ค่ะทิชชู่อ่ะข้อสุดท้ายพี่นะครับ
ใครเป็นคนคิดคำถาม
one two อ่ะไม่ได้อันนี้อันนี้อันนี้
บอกมาเลยผู้จัดการหนูใช่ไหมเนี่ย แรงมากอ่ะ
ทำไมมันเป็นยังไงอ่ะเรื่องนี้อยากจะบอกว่า
ไม่เป็นไรเลือกได้เลือกได้เลือกเลยเลือกเลยเลือกพี่กับค่ะเลือกพี่กับเพราะว่า เพราะว่าเพราะว่าหญิงรักพี่ภูคนเดียวนะคะ
ถ้าเป็นการ
ไม่หญิงหญิงเลือกพี่ภูคนเดียวนะคะจบ
เอ้ย
เลือกกับพนาวุฒิ
มีคนโลกอ่ะเห็นปะ มีคนโลกอ่ะ
เราต้องมีจุดยืนวันนี้เรามาเพื่อวรนุชเทวพรหมเท่านั้นตอนนี้
แล้วถ้าเป็นการ
เราเลือก no comment no comment เพราะว่าตอบคำถามไปแล้วเลือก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 แล้ว
เอ้ ย ไหนๆก็พูดถึงเรื่องนี้ละเรามาถามเรื่องหัวจงหัวใจความลงความรัก เอาคุณการนะคะไม่เอาหญิงนุชนะคะตอนนี้เป็นยังไงพูดสิ
ก็โสดสนิทครับผมโสดโสดเลยใช่ <coughs> เอาเรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริง
เราเคยมีความรักไหม
มีแต่ว่าเป็นคนไม่ค่อยมีแฟนเลยเพราะว่าแบบโฟกัสงานโฟกัสเป้าหมายในชีวิตแบบมากๆเงี้ยก็ทำให้มีแฟนยาก แบบแต่มีคนคุยบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็เป็นคนเนาะก็มีคนที่ชอบเหมือนกันไปเคยไปแอบชอบเขาบ้างหรือว่าเคยมีคนมาแอบชอบบ้างเงี้ยมันก็เป็นแบบสีสันชีวิตแต่ว่ามีแฟนน้อยมากอ่ะพอเราโฟกัสตัวเองมากๆอ่ะเราคุยกับใครได้ไม่เกินหกเดือนเลย
อือหือ อือหือ อือหือ
เหมือนพอเขารู้เรารู้สึกว่าเขาไม่ตรงกับเรานิดนึงแล้วเราก็จะเลิกกันไปอะไรเงี้ยเพราะว่าเรารู้สึกว่าถ้าคนสองคนมันไม่สามารถ
อืม
support กันได้แบบเราปล่อยให้เขาไปเติบโตดีกว่าอะไรเงี้ยใช่
อันนี้ขอ deep talk นิดนึงนะคะเราว่าน้อง
เปลี่ยนโหมดเฉยเลยงงมากขอน้ำเปล่าด้วยค่ะ
เออนะนะนะ มีรักแรกไหมรักแรกเป็นยังไงเอาอย่างนี้ดีกว่า
โอ้โหก็มีนะแต่มีตอนแก่แล้วอะเพราะว่าเป็นคนแบบตอนเด็กๆคือแบบตอนแก่ละ
แก่ขอโทษนะ
มีตอนแก่ก็แบบไม่เราได้มีรักแรกตอนอายุเท่าไหร่มีรักตอนอายุเท่าไหร่
เราถาม ฉันเป็นพิธีกรจ้า
เกือบแล้ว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 
ฉันเป็นพิธีกรจ้าอ่ะ
รักแรกก็คือแบบเป็นตอนที่เป็นนายกสโมสรนักศึกษามชก็เลยบอกตอนแก่ไงเพราะว่าอายุประมาณยี่สิบเอ็ด
อืม
ยี่สิบสองแล้วอะคือเราอะไม่ค่อยมีความรักใช่ไหมหมายถึงว่าไม่ค่อยมีแฟนมาก่อนนะทำให้เวลามีรักมีจะมีความรักทีมันยากเพราะฉะนั้นคนที่สามารถมาจีบเราได้ก็เลยมาจากการทำงานตอนนั้นเราไม่มีสเปคเลยแบบว่าเป็นคนหัวโบราณที่เราไม่กล้าไปจีบคนอื่นก่อนอะไรเงี้ยก็เลยจะแบบเหมือนรอคนมาจีบแต่ว่าพอรอคนมาจีบก็ไม่มีใครกล้าจีบเพราะเราเป็นแบบ
อือหือ
working woman มากๆตอนนั้นนะแบบเป็นนายกหรือเป็นหัวหน้าห้องตลอดเป็นประธานนู่นประธานนี่ก่อนจะมาเป็นนายกอีกอะก็ทำให้ผู้ชายน่าจะกลัวอะไรเงี้ยแบบไม่กล้ามาจีบเราแล้วทีเนี้ยคนนี้มันกล้ามากสุดท้ายก็คือแบบเราก็บอกเลิกเขาใช่ปะแล้วพอเราบอกเลิกเขาปุ๊บเนี่ยเขาก็เหมือนกับก็คงโกรธอะแล้วก็แบบว่าประชดประชันกันสักพักนึงเลยอะไรเงี้ยแล้วเราอะก็เหมือนเราแบบเหมือนจะกลับคำละเพราะว่าเรารักเขาอยู่ไงเข้าใจผิดปะ
อือหือ อืม อ่าฮะ
แต่เราแบบเลิกเพราะว่าเราเลิกเพราะเหตุผลอะไรเงี้ยเราก็เลยสักอาทิตย์หนึ่งอะเราก็ไปง้อเขาละ <laughs> เพราะว่าเราเหมือนกับยอมแพ้เหมือนเรากินไม่ได้นอนไม่หลับเลยอะเพิ่งเคยเป็นอกหักอะ แล้วก็แบบเพิ่งกินเหล้าครั้งแรกก็เนี่ยเพราะเหตุการณ์นี้เหมือนกันแล้วพอกลับไปง้อเขาอะมันมีประโยคนึงที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบ
ต้องตัดใจแล้ววะ
ต้องตัดใจแล้วว่ะเราก็ไปขอโทษเขาแบบเต็มที่เลยใช่ปะว่าแบบอุ๊ยขอโทษนะคะแบบไม่ใช่ขอโทษนะคะแบบเป็น feel แบบขอโทษนะคือแบบจะแบบ
ขอโทษผู้ใหญ่
เออใช่ไม่ใช่แต่เป็นเป็น
ขอโทษนะคะ
feel แบบว่าขอโทษจริงๆแบบเราผิดไปแล้วอะเขาโอกาสอะไรประมาณเนี้ยแล้วเขาก็เหมือนแบบเหมือนมองหน้าเราเราก็แบบเสียยิ้มอะแล้วก็บอกว่าเธอนี่มันน่าสงสารเนาะ
อือหือ โห
พูดอย่างนี้กับเราใช่พูดอย่างนี้กับเราเราแบบเหมือนเราแบบตาสว่างเลยอะพ่อกับแม่เรายังไม่เคยพูดแบบนี้กับเราเลยอะไรเงี้ยเราอะเป็นคนสำคัญของครอบครัวเรามากอะแล้วทำไมถึงให้คนอื่นมาลดคุณค่าเราได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนแบบปิ๊งแล้วก็ยิ้มเลยอะแล้วก็กลายเป็นว่าขอบคุณเขาเลยอะที่อยู่พูดคำนี้ออกมามันคิดออกว่านี่แหละคือเหตุผลที่เราต้องเลิกกับเขาตั้งแต่แรกอะแต่ว่าตอนแรกเราเรายอมแพ้ใจเรา
อือหือ อ๋อ อืมยังหายังหาเหตุผลไม่ได้
ใช่ใช่เราเรายอมแพ้ใจตัวเองว่าแบบเขาเป็นเหมือนแรงผลักดันในชีวิตมากๆเลยอะที่ทำให้เรามีวันนี้เลยอะเวลาเลิกกับใครแล้วพอเราทำใจไม่ได้อะการก็จะใช้วิธีเดียวกันเราจะไม่ไปแก้แค้นเขาหรือว่าไม่แบบไปประชดประชันคืนเขาแล้วอะมันจะเป็นการทำให้ชีวิตเราดีจนเขาเสียดายเราอะทำให้ชีวิตเราดีจนเขาไม่ไม่มีทางได้เรากลับไปอีกแล้วอะไรประมาณเนี้ย
ถูกก็รู้สึกว่าน้องเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะจุดมุ่งหมายชัดเจนอย่างนี้ดีกว่าถึงได้เป็นน้องกานต์ชนนิกานต์จนถึงทุกวันนี้เป็นดาราสาวท่านหนึ่ง
โอ
นะคะ
้
ปรบมือถือว่าจบได้ดีเอาละค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาถึงช่วงสนุกที่สุดของรายการของเราแล้วช่วงนี้ช่วงที่หนึ่งช่วงที่สองเราว่าสนุกแล้วนะคะช่วงนี้สนุกกว่าเพราะว่าเราจะเล่นเกมกันค่ะทุกคนช่วงล้อมโต๊ะเล่นซึ่งเกมนี้เราจะเล่นกันสองคนมันก็จะดูอ่อมๆไปเรามีแขกรับเชิญสุดเซอร์ไพรส์ของเรา
แต่ว่าอันเนี้ย อื ม
นั่นก็คือแม่ปุ้ยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ
เชิญเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะขอ
เกมของเรานะคะแม่วันนี้เราจะมีเกมให้เล่นก็คือชื่อเกมว่าเกมจงบอกชื่อเรามีถ้วยอัคนีหนึ่งอันในนี้เนี่ยจะเป็นหมวดเพราะเราได้จับจับอันไหนขึ้นมาได้หมวดอะไรจงบอกชื่อที่อยู่ในหมวดนั้นอ่ะ
ขออย่างเดียวขอไม่เกี่ยวข้องกับวงการบันเทิงเพราะว่าความรู้น้อยมากนะครับผมนึกชื่อไม่ออก
ก็ได้ครับไปครับเอามาเดี๋ยวแกะให้
อ่า ตื่นเต้นอะทุกคน
เมนูก็คือชื่อภาพยนตร์สากล
เอาเลยไหมแม่เริ่มแม่
อ่ะแม่เริ่มแม่เริ่มโอ้โห
Gone with the Wind
อะไรนะคะแม่อีกแล้ว
Gone with the Wind
Gone with the Wind อ่ะ
ใครก่อนใครต่อ
Gone with the Wind อ่าเจมส์บอนด์ศูนย์ศูนย์เจ็ด
Gone with the Wind เจมส์บอนด์ศูนย์ศูนย์เจ็ด Pirate of the Caribbean
หนึ่ง
Gone with the Wind เจมส์บอนด์ศูนย์ศูนย์เจ็ดอะไรคาริเบียนนะ
The Pirate of the Caribbean
อ๋อ The Pirate of Caribbean อ่าแม่พูดต่อเอา
Pirate of the Caribbean
Mary Poppins เออ
Gone with the Wind with the Wind อ่าเจมส์บอนด์ศูนย์ศูนย์เจ็ด Pirate of the Caribbean
บอกแล้วมันยากมันมันเถอะ
มันอ่ะเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนโหมด
ภาษาเป็นหมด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 
อ่านเปลี่ยนไปเรื่อยเลยเนี่ย
ใช่มันยากมาก
ยากมากเลยอ่ะใครคิดอ่ะ ล้วงใหม่ลองล้วงใหม่
เป็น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 
อัน
ลอง
อันอันอื่น อันอื่นก็ยิ่งแพ้ อันอื่นก็ยิ่งแพ้
ชื่อภาพยนตร์ไทย
เออ
อันนี้แม่ชนะละอันนี้แม่ชนะ
ไม่ชนะ
หนังไทย เริ่มนะหนูเริ่มก่อนใช่ไหมคะแม่หลานม่า
พี่หยด
แม่นาคพระโขนง
แฟนฉัน
สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก
รักแห่งสยาม
แฝด สอง
กระทยมกระทยม
สัปเหร่อ
โกยเธอเก
หอแต๋วแตก
หลวงตา
กระดึบ สองสาม
เล่าเรื่องนี้ไม่ได้กูกำลังเธอจับไม่ได้
ไม่ได้ทำอีกเกมหนึ่ง
อ่า
สินตัดสิน
อันนี้คือรอบตัดสินคนตัดเครียดหน่อยนะคะมา
โอเค ใครจับครับพี่หนูจะจับให้
อ่ะอ่ะจับก็ได้อ่ะ
ของ่ายๆครับของ่ายๆ
ชื่อผักง่ายมากคุณนา
แม่ปุ้ยชนะนี่ชนะหนูแพ้หนูไม่เคยไม่เคยทำกับข้าว จบละ
เอามาแม่เริ่มก่อนเลยค่ะ
ผักคะน้า
กวางตุ้ง
กะเพรา
ผักกาดหอม
ผักบุ้ง
กะหล่ำปี
หัวปลี
กุ้งนางเอ้ย
ฮะผักกุ้งนางคืออะไร
แพ้แน่นอนกุ้งนางไม่ใช่ผัก
แพ้แล้ ว
กุ้งนางอะไรอะไร
ยังไม่ move on ยังไม่ move on จากภาพยนตร์
เออ กุ้งนาง เลยค่ะ
อ่าเราได้ผู้แพ้แล้วนะคะทุกคน
นี่
เออ
อุ้ย
คืออะไรอ่ะมาแบบน้ำลายไหลเลยกลิ่น
จริงเหรอ
สีน่าทานมากเลยอ่ะ
ขอโทษนะ
ต้องทานหมดถ้วยเหรอคะ
หนึ่งคำหนึ่งคำเน้น
อ่ะ เราให้ผู้แพ้อุ้ยน้ำลายแตก
ผู้แพ้คือคนนี้ไม่ใช่หนู พิธีกรโกงเห็นไหมไม่ได้
เมื่อกี้ตอบไม่ได้ไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่เขาแพ้เยอะกว่ากระชนะมาตลอดอะเจ้โอ๊ยเดี๋ยวหนูช่วยเจ้หนูช่วย
ๆอ่าการป้อน
โอ้โห
หนูช่วย
นะ
รักกันขึ้นมาเลย
เจ้าชิ้นไหนเจ้าชิ้นไหนเจ้าชิ้นพร้อมยังเจ๊เจ้
อ่ะ พร้อมยัง
หนึ่งสองสาม
ที่แกะตบอีโคก เจ็บไหม
เขากินได้อยู่เขากินได้อยู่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 
ลงไป
น้ำตาไหลแล้วน้ำตาไหลแล้ว
เอาจริงๆอร่อยนะลองปะ
เออแม่ค่ะ
ฮะพี่หยดช่วยกินมันไม่ใช่อาหารเป็นพิษ
ยิ้มเลย
แม่มันอร่อยเอาจริงๆนี่อร่อยจริงๆ
น้ำปลาร้าอร่อย มันใส่อะไรบ้างอ่ะมันมีมันมี
เนี่ยสามารถเปิดร้านได้เลยนะ
ใช่มันมีกลิ่น สับปะรดแม่งเรียกเสียสกุลเลย
พี่เดี๋ยวจะกินอีกคำหนึ่ง
เขาเรียกว่า
พี่เดี๋ยวจะกินอีกคำ
นี่
passion fruit ใส่หลับมันเรียกไซรัปกระท
หนึ่ง
อ่ากระโดด
กลก
แต่ว่ารถก็ได้คนที่ไหนเนี่ย
บักกระโดกโลกอ่ะ
คือจะ ไม่ใช่แต่จริงๆมันคือกระทกลก
ใช่มันกระโดกโลกอะแบบ
แต่ว่ากรุณาให้เกียรติสถานที่มันคือ passion fruit ไซรัปที่ดอกมาถึง
ใส่รับกระทกโลก ใส่รับกระทกโลก
local to global มากอันนี้
เราคงคอนเซปต์ไงแม่
global แต่ของจริงคือ passion fruit แต่ local เรียกว่า
กระทกโลก
เออเป๊ะมากเป๊ะมากเป๊ะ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 
ยอด
ตั้งแผงนะอ้าวพี่การตั้งแผงต่อเลย
เออ
แล้วตั้งแผงเนี่ย
มีอะไรพี่การขายด้วยตอนนี้
นี่ไงยังไม่ได้อันนี้เลยจะบอกว่าถ้าอยากจะแซ่บเหมือนวรนุชก็ต้องน้ำพริกเจ๊แอนนะคะ
เอ
เออ
หญิง
อ
สั้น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 
นุชหญิงนุช
สั้นๆอ่ะ
แล้วก็อะไร
อ่ะ
เดี๋ยวเราจะให้น้องการฝากงานของน้องการดีกว่าหลังจากนี้เออ
อ๋อ โอเคค่ะก็ค่ะกันนะคะก็อยากจะขอฝากละครนะคะทางช่องสามดวงใจเทวพรหมตอนละออจันทร์นะคะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะสามารถติดตามได้เลยทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะสองทุ่มยี่สิบเป็นต้นไปค่ะดูสดนะคะกดสามสิบสามดูออนไลน์กดสาม
อือหือ
plus นะคะ
นั่นละนั่นละ
แรงมาก
อ่ะ
มายัง
ยูฮู
เออ
ไอขอฝากละครหน่อยนะยูช่องสามสิบสามนะคะดูออนไลน์ก็กดสาม plus ได้เลยนะคะทางช่องสามดวงใจเทวพรหมตอนละออจันทร์นะคะแล้วมาดูว่าวรนุชเนี่ยจะจบยังไง
เออ
เอ อ ก็ต้องให้เขาแหละเนาะจังหวะเนี้ยจริงๆค่ะ
ให้เขา เพราะจริงๆเนี่ยเลยไม่รู้ว่าอันไหนที่เห็นอยู่คือตัวจริงหรือวรนุชคือตัวจริงงงมาก
นี่ นี่คือแม่หลอกด่านะเอาอยู่
แรงมากแรงมากเกิดคุณแม่วันนี้เป็น
ไม่เล่นดี
แม่หญิง
เล่นดีมาก
เล่นดีเออเล่นให้คนแบบหมั่นไส้อะแต่เรตติ้งดีนะ
ใช
อืมขอบคุณนะค
่ อ่ะ
ภูมิใจภูมิใจ
ะ
ภูมิใจแม่ยิ้มแป้นเลยค่ะน้องการ สุดท้ายแล้วนะคะเราก็อยากจะฝากทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องใหม่ของทาง TPN ของเราด้วยนะคะสอสีก็รับบทเป็นพิธีกรคนแรกคนไทยคนแรกเป็นครั้งแรกกับบทบาทใหม่หลังจากที่เราได้รับตำแหน่งนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปแล้วนะคะ
ไม่ตายใหม่ไม่ตายใหม่ใช้ได้
อืมไม่ตายไม่
ไม่ตายใหม่
รายการแรกว่าเจ้ช่องเดิมแต่รายการแรก
ช่องเดิม
แต่ว่ารายการแรก
รายการแรก
โอเค
อ่าก็อยากฝากทุกคนนะคะติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ ซอซีด้วยแล้วก็อยากเอางี้ดีกว่าอยากให้ใครมาเป็นแขกรับเชิญใน อี พี ถัดไปคอมเมนต์เข้ามากันเยอะๆนะคะอยากเจอใครอยากให้ใครคนไหนมาร่วมพูดคุยหรือว่ามาแชร์ประสบการณ์สนุกๆด้วยกันนะคะคอมเมนต์กันมาได้เลยแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง ที พี เอ็น ของเราด้วยนะคะเดี๋ยว อี พี หน้ารับรองว่าสนุกมากแน่ๆเดี๋ยวเราจะไม่ spoil ว่าเป็นใครเนาะแม่เนาะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาชวนไหนๆแม่ก็มาละไหนมาเป็น signature ของรายการเราหน่อยเพราะว่า signature รายการเราเรามีท่าค่ะแม่เอาว่าห้า สี่ สาม สอง หนึ่งล้อมโต๊ะโบ๊ะบ๊ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ บ๊ายบาย
ล้อมโต๊ะโบ๊ะบ๊ะ